สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Aftermath สองพันสิบเก้า หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมันได้พ่ายแพ้สงคราม ดังนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างอังกฤษจึงได้ไปแสดงสิทธิ์ปกครองเยอรมัน ทำให้พันเอกและภรรยาที่เป็นคนอังกฤษต้องย้ายไปอยู่เยอรมัน แต่ทว่าพวกเขาต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเจ้าของบ้านเก่าด้วย ดังนั้นเรื่องราวต่างๆจึงเกิดขึ้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังสปอยกันได้เลยค่ะ นางเอกกำลังนั่งรถไฟจากอังกฤษไปเยอรมันเพื่อไปหาสามีซึ่งเป็นพันเอกแห่งกองทัพบกอังกฤษ โดยสามีเธอนั้นได้ย้ายไปประจำการอยู่เยอรมัน พวกเขาจึงต้องย้ายสำมะโนครัวไปประจำอยู่ประเทศศัตรูนั่นเอง ถึงตรงนี้ขอเล่านิดนึงนะคะ ก็คือว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมันได้แพ้สงครามทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งมีหลายประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คืออังกฤษเป็นผู้ชนะสงคราม จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวนี้ไปอยู่ที่เยอรมันค่ะ เมื่อนางเอกมาถึง สามีเธอจึงได้มารับกลับบ้าน ระหว่างทางจะเห็นว่าบรรยากาศบ้านเมืองยังคงย่ำแย่เพราะสงคราม พื้นฐานของนางเอก เธอเป็นคนจิตใจดี แต่ว่าไม่ค่อยชอบคนเยอรมันค่ะ เพราะว่าถูกปลูกฝังว่าคนพวกนี้คือศัตรูและไว้ใจไม่ได้ นางเอกมาถึงที่บ้าน เจ้าของบ้านคนเก่าได้ออกมาต้อนรับ เขาชื่อรูเบิร์ต เป็นสถาปนิก หลังจากแพ้สงคราม อังกฤษก็ได้ยึดบ้านเขาไป รูเบิร์ตพาพวกนางเอกไปทัวร์บ้านที่เขาออกแบบเอง ซึ่งสวยและทันสมัยมากๆ รูเบิร์ตเหมือนจะเข้ากับสามีนางเอกได้ดี ยกเว้นกับนางเอก รูเบิร์ตบอกว่าเขากับลูกสาวจะรีบย้ายออกไปอยู่ค่ายเร็วๆนี้ ในความคิดของรูเบิร์ตตอนนี้เป็นปริศนามากค่ะ เขาแอบมองสองสามีภรรยาด้วยสายตาที่ไม่เศร้ามากก็แค้นมาก เช้าวันแรกสามีออกไปเคลียร์งานด่วน ซึ่งมันทำให้เขาได้รู้จักกับคริสหน่วยข่าวกรองคนใจร้าย และเด็กหนุ่มเยอรมันที่มีสัญลักษณ์เลข แปดสิบแปด ที่ท้องแขน กำลังหลบหนีแต่สุดท้ายก็โดนยิง พร้อมกับพูดชื่อฮิตเลอร์ก่อนที่เขาจะตาย โดยเด็กที่มีเลข แปดสิบแปด พวกนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนของนักสู้อิสระเยอรมัน ตัดมาที่นางเอก เธอหยิบเสื้อเด็กขึ้นมาและคิดถึงลูกชายที่ได้เสียชีวิตไปตอนสงคราม นางเอกลงมาด้านล่างและได้เจอกับเฟรดาลูกสาวรูเบิร์ตจึงเข้าไปทักทาย แต่เด็กหญิงไม่ชอบเธอแล้วก็เดินหนีไป รูเบิร์ตมาเจอเข้า ก็ดุลูกว่าอย่าลงมาข้างล่างอีก มันไม่ใช่ห้องส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว สามีนางเอกได้กลับมาทานอาหารเช้าที่บ้าน พร้อมกับเปิดประเด็นกับนางเอกว่าจะเป็นไรไหมถ้าจะให้ครอบครัวของรูเบิร์ตอยู่ที่นี่ต่อ แต่ให้อยู่ห้องใต้หลังคาแทน สามีนางเอกสงสารรูเบิร์ตและรู้สึกไม่ดีที่มายึดเอาบ้านที่ทรงคุณค่าหลังนี้ไปจากรูเบิร์ต นางเอกได้ยินก็ไม่พอใจมาก เธอไม่สะดวกใจที่จะอยู่ร่วมกับคนเยอรมัน เธอนั้นอยากอยู่กับสามีแบบส่วนตัวมากกว่า พวกเขามีปากเสียงกัน แต่สุดท้ายก็ยอมให้รูเบิร์ตอยู่ที่นี่ต่อ ระหว่างที่นางเอกอยู่ที่นี่ นางเอกนั้นหงุดหงิดและอึดอัดกับสาวใช้เยอรมันหลายรอบ เช่นเรื่องที่เธอขอให้ย้ายต้นไม้ให้หน่อย แต่พวกเขาก็ไม่ยอมทำเพราะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง หรือบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองโดนนินทาเป็นภาษาเยอรมันอยู่บ่อยๆ วันหนึ่งนางเอกเข้าไปห้องนั่งเล่น เธอเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วลองนั่งมัน ดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันนะคะ แต่เมื่อรูเบิร์ตเข้ามาชวนคุยเรื่องเก้าอี้ นางเอกก็บอกว่าไม่ชอบเก้าอี้ตัวนี้เลย มันน่าเกลียด และย้ำกับรูเบิร์ตว่าอย่าออกมานอกเขตตัวเองแบบนี้อีก ทำเอารูเบิร์ตถึงกับหน้าชา แล้วเขาก็บอกว่าได้ต่อไปเขาจะจำเอาไว้ ซึ่งรูเบิร์ตก็รับรู้ได้นะคะว่านางเอกไม่ชอบตัวเอง ขณะที่ทานอาหารเย็น นางเอกนั้นเริ่มทนไม่ไหวกับที่นี่และชวนสามีทะเลาะ นางเอกอึดอัดมาก มันเป็นความเกลียดผสมกับความระแวง ซึ่งมันทำให้เธอถึงกับร้องไห้ออกมา สามีก็รับรู้ได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เช้ามานางเอกไประบายให้เพื่อนฟัง ซึ่งเพื่อนก็เตือนให้นางเอกนั้นระวังคนพวกนี้ไว้ เขาอาจจะเกลียดคนอังกฤษแต่แค่ไม่แสดงออกเท่านั้นเอง นางเอกกลับบ้านมา เธอเห็นลูกสาวรูเบิร์ตกำลังเล่นเปียโนอยู่ ซึ่งเป็นเปียโนของแม่เธอที่ตายไปในสงครามนั่นเองค่ะ นางเอกเอ็นดูลูกสาวรูเบิร์ตมาก ทันใดนั้นรูเบิร์ตก็ได้เข้ามาดุลูก พร้อมกับขอโทษนางเอก นางเอกบอกว่าไม่เป็นไรมาเล่นได้ตลอดเลย แต่ว่ารูเบิร์ตก็ยืนยันว่าจะไม่มายุ่งกับเขตของนางเอกอีก วันต่อมาลูกสาวรูเบิร์ตคิดอยากจะโดดเรียนเลยลงจากรถสาธารณะกลางทาง และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เธอได้รู้จักกับเด็กหนุ่มลึกลับคนหนึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ตอนเย็นนางเอกและสามีมาสังสรรค์ที่บ้านเพื่อน เขาคุยกันเรื่องใบยืนยันความบริสุทธิ์ของคนเยอรมัน ซึ่งรูเบิร์ตนั้นยังไม่มี มันทำให้นางเอกยิ่งระแวงว่ารูเบิร์ตจะเป็นพวกสายลับศัตรูหรือเปล่า สามีเธอจึงบอกว่าจะเร่งพิจารณาให้ เช้ามาลูกสาวรูเบิร์ตแอบเข้าไปในห้องนางเอก แล้วขโมยกล่องใส่บุหรี่ที่มีรูปนางเอก สามีและลูกชายออกมาด้วย เธอจะเอาไปให้เด็กหนุ่มลึกลับ เพราะเห็นว่าเด็กหนุ่มชอบสูบบุหรี่นั่นเอง ขณะเดียวกันรูเบิร์ตก็ถูกเรียกตัวไปสอบสวนเรื่องความบริสุทธิ์ ซึ่งเขาก็โดนคิดหน่วยข่าวกรองหาประเด็นมาเล่นงานซะเยอะ แต่สุดท้ายรูเบิร์ตก็ควบคุมสติอารมณ์ ยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์จริงๆ เมื่อรูเบิร์ตกลับมาถึงบ้าน นางเอกก็ได้โวยวายใส่เขายกใหญ่ เรื่องที่เขาได้เอาภาพมาแขวนไว้ที่ฝาผนัง ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มี นางเอกระแวง คิดว่าลูเบิร์ตเอามาปกปิดสิ่งไม่ดี เช่น พวกรอยเลือด ตามที่เพื่อนเคยเล่าให้ฟัง แต่ความจริงเขาแค่มาปิดสิ่งสกปรกเท่านั้น ลูเบิร์ตเริ่มปี๊ดแตกที่นางเอกพยายามหาเรื่องเขา จึงตะคอกไปว่าถ้านางเอกเกลียดเขามากก็ไล่เขาออกจากบ้านไปซะ นางเอกปฏิเสธว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ลูเบิร์ตจึงทำให้นางเอกเกลียดเขามากขึ้น เพื่อที่จะให้นางเอกยอมรับแล้วไล่เขาออกไป ด้วยการเข้าไปจูบเธอ แล้วนางเอกก็ตบหน้าเขาก่อนทั้งคู่จะแยกย้าย วันต่อมาลูกสาวลูเบิร์ตเอากล่องบุหรี่ของสามีนางเอกไปให้เด็กหนุ่ม เธอบอกว่าเป็นของคนอังกฤษที่มายึดบ้านเธอไป และตอนนั้นเองเธอก็ได้เห็นสัญลักษณ์รอยสักหมายเลข แปดสิบแปด ที่ท้องแขนของเด็กหนุ่ม ฉากนี้ก็ทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ภักดีต่อฮิตเลอร์นั่นเอง สำหรับดินเนอร์มื้อนี้ นางเอกแต่งตัวสวยเพราะจะมีงานสังสรรค์ที่บ้านพวกเขา แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานัดค่ะ สามีนางเอกเมื่อกลับบ้านมาและเห็นภรรยาแต่งตัวสวย ก็เลยเกิดหื่นขึ้นมาค่ะ เขาจึงบอกให้เธอนั้นไปรอเขาบนห้อง หลังจากที่นางเอกเตรียมการพร้อมแล้ว ก็ต้องเซ็งจัดเพราะสามีเธอต้องไปจัดการขบวนประท้วงของคนเยอรมัน ทางฝั่งลูเบิร์ตได้เดินผ่านมาทางขบวนประท้วงพอดี แล้วก็โดนลูกหลงเข้าให้ เมื่อลูเบิร์ตกลับไปถึงบ้าน เขาก็เกือบจะมีเรื่องกับคลีตหน่วยข่าวกรอง ซึ่งเป็นแฟนของเพื่อนนางเอก เพราะคลีตนั้นไปยั่วโมโหลูเบิร์ตด้วยการเล่นเปียโนของเมียเขาแรงๆ หลังจากแยกย้ายนางเอกก็รู้สึกผิดแทนเพื่อนเขานิดๆ ก็เลยเอายามาทำแผลให้ลูเบิร์ต ลูเบิร์ตได้สารภาพกับเธอว่าเขาไม่ได้คิดร้ายกับเธอ แต่เขากลับรู้สึกดีกับเธอด้วยซ้ำ ซึ่งมันต้องทำให้เขาต้องคอยหักห้ามใจตลอด นางเอกมองหน้าลูเบิร์ตแล้วดึงเขามาจูบ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเผด็จศึกซึ่งกันและกันกลางบ้าน ทันใดนั้นสามีนางเอกก็กลับมาพอดี แต่พวกนางเอกก็ควบคุมสถานการณ์ได้ทัน นับตั้งแต่วันนั้นนางเอกเริ่มมีกิเลสในใจและคิดถึงสัมผัสของลูเบิร์ตตลอดมา ต่อมาสามีนางเอกจะต้องไปสะสางงานที่รัสเซีย สองถึงสาม วัน และนี่ก็ทำให้นางเอกและสามีทะเลาะกันอีกแล้ว หลังจากที่สามีออกเดินทางไปแล้ว นางเอกมานั่งเล่นเปียโนเพลงของเมียลูเบิร์ต เมื่อเฟรดาได้ยินก็มานั่งเล่นด้วย นางเอกเมื่อเห็นสาวน้อยก็คิดถึงลูกชายมากถึงกับร้องไห้โฮจนลูเบิร์ตต้องเข้ามาปลอบ หลังจากวันนั้นนางเอกก็พยายามทำดีกับสองพ่อลูกมากขึ้น แล้วความสัมพันธ์ของนางเอกกับสองพ่อลูกก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีหลายต่อหลายครั้งที่นางเอกนั้นได้อยู่กับลูเบิร์ตสองต่อสอง พวกเขาต้านทานกิเลสในใจไว้ต่อไปไม่ได้แล้ว และได้ร่วมรักกันหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเห็นได้ชัดว่านางเอกนั้นมีใจให้รูเบิร์ตขึ้นมาจริงๆ ส่วนรูเบิร์ตก็เป็นคนดี เขาชวนนางเอกย้ายออกไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน และเขาจะย้ายออกไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับใบยืนยันความบริสุทธิ์แล้ว ซึ่งนางเอกก็เห็นดีเห็นงามด้วย ทางฝั่งของสามีนางเอก เขามาพบกับหัวโจกขบวนการ แปดสิบแปด พวกนี้จะสร้างเด็กเยอรมันมาเป็นนักฆ่า และเป้าหมายก็คือสามีนางเอก เพราะเป็นศัตรูตัวฉกาจของคนเยอรมันนั่นเอง ทางด้านนางเอก เธอนัดเพื่อนมาให้ช่วยเร่งตามใบยืนยันความบริสุทธิ์ของรูเบิร์ต ซึ่งเพื่อนนางเอกก็ดูออกว่านางเอกนั้นเปลี่ยนไป แต่นางเอกก็ไม่ได้บอกอะไรค่ะ สามีนางเอกได้เดินทางกลับมาหานางเอกก่อนกำหนด ทำเอานางเอกตั้งตัวแทบไม่ทัน เขาเรียกรูเบิร์ตมาหาเพื่อเอาใบยืนยันความบริสุทธิ์ให้ แล้วก็ประกาศข่าวดีกับนางเอกว่า พวกเขาจะได้กลับบ้านที่ลอนดอนแล้ว ซึ่งมันทำให้นางเอกสับสนและลำบากใจมาก ก่อนที่นางเอกจะออกไปงานเลี้ยงกับสามี รูเบิร์ตแอบไปหานางเอก พร้อมให้เธอบอกความจริงสามี รวมทั้งเรื่องที่เธอจะย้ายออกไปอยู่กับรูเบิร์ตพรุ่งนี้ด้วย ไม่งั้นรูเบิร์ตจะบอกสามีนางเอกเอง ในคืนนี้เด็กหนุ่ม แปดสิบแปด จะไปดักปิดจ็อบสามีนางเอกระหว่างทางงานเลี้ยง ลูกสาวรูเบิร์ตได้มาหาเด็กหนุ่ม แต่ก็ไม่เห็นใคร เห็นเพียงรูปสามีนางเอกจากกล่องบุหรี่ที่ถูกเจาะหน้า เธอจึงออกไปตามหาเด็กหนุ่ม พวกนางเอกได้ถึงงานเลี้ยงแล้ว นางเอกทำใจที่จะบอกเรื่องรูเบิร์ตอยู่นาน แต่สามีก็ดันจับได้เองซะก่อน เพราะเรื่องที่นางเอกแอบมาเร่งขอใบยืนยันความบริสุทธิ์ของรูเบิร์ตจากเพื่อน นางเอกสารภาพกับสามีทุกอย่าง ความจริง ความสัมพันธ์ของเธอกับสามีจบกันไปตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ที่ลูกชายเธอตายไป ซึ่งสามีก็ไม่เคยจะมีเวลาให้เธอเลย หลังจากพวกเขาทะเลาะกัน นางเอกได้หนีออกจากงานไป สามีตามออกไปด้วย แล้วก็ขับรถกลับบ้านเอง โดยมีลูกน้องคนขับรถนั่งไปด้วยข้างๆ ระหว่างทางกลับบ้าน เด็กหนุ่ม แปดสิบแปด ก็พลาดยิงลูกน้องสามีนางเอกตายคาที่ สามีนางเอกไล่ตามมือปืนไป ขณะเดียวกันลูกสาวรูเบิร์ตตามไปเจอจนได้ พร้อมร้องเรียกชื่อเด็กหนุ่ม ซึ่งมันทำให้เขาตกใจจนตกธารน้ำแข็งไป เช้ามาลูเบิร์ตมาบอกลาสามีนางเอก จากนั้นนางเอกก็มาลาสามี นางเอกรู้สึกผิดและเสียใจมากที่มันเป็นแบบนี้ เธอรีบชิงออกไปก่อนที่เธอจะร้องไห้ให้สามีเธอเห็น แล้วนางเอกก็ขึ้นรถไปสถานีรถไฟกับรูเบิร์ตและลูกสาว เธอทิ้งเพียงเสื้อของลูกชายไว้ให้สามีดูต่างหน้า เมื่อถึงสถานีรถไฟ อยู่ๆนางเอกนั้นก็เริ่มลังเล สุดท้ายเธอก็ทิ้งสามีไปไม่ได้ ทางรูเบิร์ตก็เสียใจ จำต้องยอมปล่อยเธอไป นางเอกกลับไปหาสามีที่บ้าน ต่างคนต่างดีใจแล้วหนังก็ตัดจบไปค่ะ เรื่องนี้ดำเนินเรื่องค่อนข้างเข้าใจง่ายค่ะ ตัวละครคิดตรงไปตรงมาไม่ได้มีความซับซ้อน แต่อาจจะมีรายละเอียดของเนื้อเรื่องเสริม เช่นพวกสงครามที่ต้องพอรู้มาก่อนบ้าง ไม่งั้นอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงหนังค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าอยากฟังสปอยแนวไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ